สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ลุงก็มาปิดจั่วนะคะ หอพระนะคะ มาอัปเดตหอพระยามบ่ายนะคะ
สองต้องตัดเดียว
ปิดนะคะ ตรงนี้เนาะ
ตัดมุมเท่าไหร่
ปิดตรงจั่ว
เออ นี่แหละ ใช่เข้าตรงนี้เข้าถูกต้อง
ปิดแผ่นแรกแล้วก็ปิดแผ่นที่สองแล้วนะคะ
เข้า เข้า
แผ่นเก่ามาหยัง เอาพูนแผ่นเก่าหุ่นตัดน่ะนะแผ่นที่เขาเจ้ายุ่งแล้วหั่นน่ะ
ได้มานี่นะ เม็ดแตกนะไม่ได้รับผิดชอบมึงเด้อ
น่ะเห็นปะเอาแล้วเดี๋ยวผมมีคนรับผิดชอบซื้อมาเด้อ2 เมตร 30ไอ้230
แผ่นเท่าไหร่ชิด
230
200 กว่าบาท
ยิงเลยตามสบายเลย เอาตามแบบเราเลย มันถนัดไม่เหมือนกันใส่เลย
ขอ ปิดพอดีละ
เป็นแม่นนิ่มนวลเนาะเป็นคอยเลยทะลุเบิด
ไอ้ยอดเขาเจ้าบ่ให้เจ้าขึ้นไปนี่ละ
เหี้ยเหรอลูก
ไอ้ยอดว่าเขาเจ้าบ่ให้เจ้าขึ้นไปนี่ละกัน
มันเบิด มันเบิด
ลุงข้างบนก็เอาแค่ตรงนี้ไปเช็ดออกไปเพิ่มเลย
ไป มันมีร่องใหญ่งามกว่านี้เฮ้ย อันนั้นห้องลูกชายกันเฮ้ยก็เลี้ยงไปเรียบร้อยแล้ว
ไปเพิ่มเพิ่มนะ
ไหน
เอาเชื้อราเพิ่นเอาเชื้อรา
เอาเสื้อผ้าที่เราซื้อมาเลยทั้งเทิงน่ะ อ้อมข้างนอกเด้ตะกอนใส่วัสดุมันได้ก่อนเนาะ
พ่อฟื้นนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะนี่
แบ่ง
สำนักงาน สำนักงานผู้ช่วย
โอ้ลืมกด รีบกดเหรอ
เออ
เขาเอิ้นปิดอีหยังนี่ล่ะสิ
บ่บอกครับ
ปิดสามเหลี่ยมบ่
บ่บอกครับผม
บ่บอก ข่อยก็ว่าปิดสามเหลี่ยม ข่อยก็ว่าเอ้า
บ่บอกอะ
ไอ้ชิดเธอข้างบนน่ะมุมเท่าไหร่วัดด้วยนะ
ข่อยก็ว่าปิดจั่วนะคะ
วัดมุมสามเหลี่ยมน่ะเท่าไหร่
ปิดหน้าจั่วนะคะเนาะ
กายก็จะวัดลงมาให้ตัว
วัดจะแม่
ปัว
วัดสามเหลี่ยมไปเลยนะ
ตัด วัดลงมาให้น้ำแนวนะ
วัดเลยตัดไปเลย
มุมซ้ายเท่าไหร่มุมขวาเท่าไหร่
แผ่นมันเท่าไหร่นะพี่ความกว้างอ่ะ
15
ก็วัดตามไอ้นี่ไงหัวแผ่นนั่นไง วัดหัวแผ่นขึ้นไปชนสังกะสี ด้านซ้ายด้านขวาก็ว่าไปตัว ด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่
ตอนนี้ชิดกำลังจะวัดนะคะ
ใช่เขาว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวนะโกอยู่ล่าง
ตัวด้านซ้าย
จะเอาตัวนั้น
จะเอาซ้ายก็เลย หัวเรา
เอาอีกแล้ว
เอาบนล่มมันเทิงนะล่ม
อันนี้เขา เอาหนาเนี่ยเอาตัวเดียวแผ่นเดียวเลยป่ะชิ้นนี่
บอเอาตั้งขึ้นไปเลยลุงสองแผ่น เจ้าวัดนี่ต้นขึ้นไปสังกะสีอะขอบเนี่ยเท่าไหร่
ตัวนี้ไว้ที่หลังก็เอาตัวนี้ก่อนนี่ตัวซ้ายขวาก่อน
มันก็สิท่อกันละมันก็ต้องซ้ายขวาคือกัน วัดตรงกลางเท่าไหร่หั่น
วัดช่องที่เหลือมันเหลือเท่าไหร่
22
22ฟังนี่เด้วะนี่
เอา22เนี่ยเขาจะวัดให้ตัวนี้นะมุมเนี้ยเดี๋ยวเขาวัดให้ เขาจะต้องผ่านตัวนี้22
สามเหลี่ยมเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปแตะเอาหมด
มันก็ตัดเอียงไง ตัดความยาว 22 ก่อน
เย็นสบาย
บักมืดบ่มานะบักมืดมาอยู่จับที่ตัดนะ
โอ้บอกแปะตัด
ลิงเอ้ย
ไม่นั้นมันก็เลยแหละล่ะตัดเลย
แมนแมนแมน
เอา21แล้วท่านเลย
เมื่อกี้คือว่า22
เอา22ก็ได้ท่าน
เอาใหญ่ไปก่อนแน่มันห้ามันจะถอยออก
23เลย23เลย
ที่จี้ไปละ
น่ะ
1 2 3 4
อ้าวมันออก2 4
สวยไหมสวยไหม
ก็ใส่แผ่นใหญ่ก่อน
แต่ไปสอบเย็นเลย
เขาว่าจะไม่มีที่ปีนขึ้นเขาห่วงเราไม่มีที่จะเหยียบที่จะปีนที่จะยืนเนี่ยเขาจะขึ้นยังไงเขาว่า ไม่ถึงที่เหยียบเราเนี่ย เพราะเราจะไล่อยู่ ไล่ออกมานี้จะเหยียบออกมานี้ แล้วเราจะยืนนี่
ไปแล้วไปแล้วนี่ ลมมันพัด มันเป็น
22เอาเท่าไหร่
เอาแผ่นที่มันสรุดมันว่าตัดน่ะ
แมน
ห่วงเลย
22อาจจะคอยเบิ่งเด้อรอนที่
เออ
รอนที่สองเนี่ย เนี่ยตรงรอนที่สองเนี่ย รอนที่สองนะ11
11 แล้วก็เฉียงลงปะ
วัดขึ้นไปแนวตรง11แล้วก็ตัดแล้วก็เอียงเฉียงลงเลยบัดนี้
โอเค
เอียงมุมลงไปเลย
ไอ้ด้านยาวอยู่ซ้ายมือนะครับ
ถูกแล้วมันเรียนถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ด้านนี้ด้านคมนี่ ด้านเหลี่ยมเนี่ย ด้านเหลี่ยมที่ซ้อนอ่ะ
ตัดเพื่อจะแปะด้านบนสุดนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ นี่แปะตรงนี้นะคะ กำลังตัดมุมใส่นะคะ
ที่แรกนึกว่ามันไม่มีลายมันทำลูกลายด้วยเส้นด้วย
หญ้าเราตายนะ พอแดด2 วันเนาะ แดด2 วันหญ้าตาย ดอกไม้งามนะคะ FC ดอกไม้งาม ดอกไม้งาม กำลังเขียวกำลังดำขึ้นปื้อๆเลยนะนี่ ยิ่งลมพัดยิ่งสวยเนาะ โอ้ดูเมฆดำมาเลย FC ฝนจะตกอีกแล้วเหรอนี่ ดูเมฆดำ ก้อนมหึมา ปกคลุมหมดแล้วนี่ โอ้ มืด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 มาทางนี้แล้วนะคะ แต่ว่าทางนี้ยัง ท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่เลยนะคะ ทางนี้
แปรจะเก่งไหม เรามาดูว่าแปรจะสามารถผ่านลูก
มันอยู่ที่คนวัดเด้ อยู่ที่คนวัดเด้
อ้าวสไลด์ไปแล้วแบบว่าจะเอาแผ่นถ่าย
พอดีพอดี
ตอนนี้เราจะ
มันบ่พอดีก็โผล่กันเลย
มาดูว่าแปรตัดสามเหลี่ยมแม่นหรือเปล่า
เพราะมันพอดีอยู่ตัวมันติดตัวนั่นน่ะติดตัวแต่ทั้งเทิงน่ะ
สามเหลี่ยมทองคำ อะไรอยู่บอก
มันก็บาด
แผ่นที่สองกับตัวนี้ แผ่นเดียวแผ่นที่สองเลย
วันพระเจ้าบอกว่า11ได้แผ่นที่สอง
มันจะบาดเลย
เขาให้ตัดเผื่อ
แปะแบบนี้นะคะ
ตัดเผื่อไว้
ตัดเผื่อไว้
ครับ
เผื่อบางอีก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ที่มันเกิน
สวัสดีค่ะ